โปรสุดพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน 84 เดือนนะครับ ซื้อรถเงินผ่อนเหมือนได้ซื้อเงินสด ประหยัดงบไปเป็นแสนๆครับผม ฟรีเคลือบแก้วรับประกันให้ 1 ปีนะครับ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับ จากล้อเดิมเนี่ยล้อ 18 อยู่แล้วนะครับ ล้อรุ่นใหม่ก็จะเป็นในส่วนของแม็กเลนโซ่ขนาด 18 นิ้วนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลล์พจน์นะครับโตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับตามที่สัญญากันไว้ครับผมวันนี้เราจะนำรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยในรุ่น Prerunner ยกสูงนะครับมาให้ท่านลูกค้าชมกันนะครับว่ามีการติดตั้งอะไรพิเศษบ้างนะครับเจ้าคันนี้เลยครับ Prerunner 2.4 MID เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่ารถคันนี้มีการติดตั้ง แต่งฟรีอะไรบ้างนะครับเชิญครับผมด้านนี้เลยนะครับ สังเกตดูตัวรถก่อนนะครับรอบคันเนี่ยจะดูว่าสีเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเงาแวววับนะครับเนื่องจากว่าผมทำการเคลือบแก้วให้กับรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟรีเคลือบแก้วรับประกันให้ 1 ปีนะครับซึ่งจะช่วยนะครับให้รถเนี่ยดูใหม่อยู่เสมอนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับหรือว่าลบรอย ป้องกันรอยขีดข่วนที่เกิดจาก เรียกว่า เศษใบไม้นะครับหรือว่ารอยฝุ่นเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับป้องกันริ้วรอยนั่นเองนะครับไฮไลท์ของคันนี้เลยครับผม สังเกตที่ล้อครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือได้ทำการเปลี่ยนล้อใหม่นะครับจากล้อเดิมเนี่ยล้อ 18 อยู่แล้วนะครับล้อรุ่นใหม่ก็จะเป็นในส่วนของแม็กเลนโซ่ขนาด 18 นิ้วนะครับ ซึ่งรุ่น MX Diva นะครับภายในติดตั้งคาลิปเปอร์สีเขียวนะครับ เสริมภาพลักษณ์ให้ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับดูดุดันดูหล่อดูเท่นะครับ ลูกค้าสนใจแม็กขอบ 20 แม็กขอบ 18 แจ้งมาได้เลยเซลล์พจน์จัดให้ด้านข้างตัวรถครับลูกค้า สังเกตนะครับตรงนี้จะติดคิ้วกันสาด ของแท้ศูนย์โตโยต้าให้นะครับรับประกันงานศูนย์3 ปีแสนโลให้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วครับความเข้ม ที่หน้าต่างนะครับก็คือติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับขนาด 80% รอบคันเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกนะครับรับประกันให้ถึง 7 ปีนะฮะ แล้วก็เบ้ารองมือจับครับผมสไตล์ Kevlar นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับใช้งานได้จริงติดตั้งของศูนย์เช่นเดียวกันครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันครับติดตั้งของตกแต่งเพิ่มเติมพิเศษก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังครับผม รับประกันให้ 3 ปีแสนกิโลเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกันนี้ ฟรีซิมการ์ดให้ 32 กิกะไบต์นะครับผม Memory Card นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหลังนะครับ สังเกตดูดีนะครับ ติดไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็มีแบบ เรียกว่าปลอดภัยทั้งหน้าทั้งหลังกันเลยทีเดียวนะครับ เกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเรามีกล้องบันทึกหน้าและหลังไว้คอย ยืนยันสถานการณ์ ที่เราไม่คิดคาดฝันนะครับ ผมว่ามันจำเป็นในการใช้งานจริงๆนะครับดูล้อแม็กกันอีกครั้งนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ แม็กขอบ 18 Diva MX นะครับไซส์ยางก็คือเป็นไซส์เดิมนะครับ เปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าสนใจทักถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับเซลล์พจน์จัดให้นะครับ ตรงนี้ขนาดยางนะครับ 26560 R18 ครับผมใช้งานได้ทุกสภาพถนนนะครับ ทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้ครับผม เคลือบแก้วเนี่ยเราทำความสะอาดภายนอกตัวรถแล้วเนี่ยเรายังรวมถึงทำความสะอาดภายในเคลือบน้ำยาให้กับลูกค้าเรารับประกันให้ถึง 1 ปีด้วยกันนะครับ ดูความประณีตของเนื้องานครับผม นอกจากนี้แล้วเรามีใบรับประกันให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เข้าศูนย์ service ทุก ๆ 3 เดือนนะฮะ ทำจากที่ศูนย์โดยตรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกนะครับ บังแดดด้านหน้าไว้กันความร้อนจอดรถไว้นานๆนะครับ ด้านหน้ารถก็เกิดความร้อนตรงนี้ มีไว้นะครับ จะได้ลดความร้อนในห้องโดยสาร แล้วก็กล่องทิชชู่นะครับ ให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวเชิญดูกล้องบันทึกด้านหน้าอีกครั้งครับ ให้ชัดเจน ครับของแถมอีกหนึ่งรายการนะครับ จะเป็นในส่วนของชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ จากโรงงานซึ่งประกอบไปด้วยสายจัมแบตนะครับ แล้วก็ไฟฉายอุปกรณ์ที่กั้นนะครับเมื่อเกิดเหตุยามฉุกเฉิน อุปกรณ์ชุดนี้คิดว่าจำเป็นเป็นอย่างมากและสำคัญนะครับ หลังจากคุณลูกค้าเนี่ยใช้รถไป ปีที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แล้วเนี่ยรับรองเวลาแบตเตอรี่หมดเนี่ย ไม่สามารถ ที่จะจำแบตได้ตัวนี้เรามีอุปกรณ์เสริมไว้เพื่อความอุ่นใจนะครับพกติดตัวไว้ในรถนะครับครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับแพ็กเกจการบำรุงดูแลรักษาฟรี 5 ปีนะครับ150,000 กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ก็มีให้กับคุณลูกค้านะครับ T-Connect บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนไหล่ทาง 24 ชั่วโมง และพร้อม call center นะครับประกันซ่อมศูนย์นะครับ PHYD บริการฟรีให้ 1 ปีนะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็คือแพ็กเกจครอบคลุมทุกพื้นที่สำหรับลูกค้า Hilux Revo ของเรานะครับ ย้ำคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ แคมเปญโปรพิเศษนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ดาวน์ 25%ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ย 0% ในส่วนของคุณลูกค้าที่มีงบจำกัดนะครับ เรามีให้ดาวน์เริ่มต้นที่ 10%นะครับ ประมาณ 100,000 บาท ผ่อนยาวไปเลย 84 งวด ดอกเบี้ยเพียง 0.55% เท่านั้น 0.55 ถือว่าพิเศษเช่นเดียวกัน ประหยัดงบไปเป็นแสนๆเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเราฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมของตกแต่งตามที่นำเสนอไปแล้ว คุ้มจริงๆครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับคิดว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้รถในช่วงปีใหม่นะครับหรือว่า รถใช้งานเพื่อความคล่องตัวเป็นได้ทั้งเก๋งและกระบะนะครับติดต่อเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อ 063-5499829 นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เซลล์พจน์มีแคมเปญดีๆจะได้นำมาเสนอลูกค้าแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม